ก็มาต่อกันเลยนะคะ เรื่องสิงสาลาตาย คือเราจะบอกทุกคนว่ามันน่ากลัวมากๆ ยิ่งตอนเนี้ยตอนที่เราลงเนี่ยคือน่ากลัวแบบมากๆเลย มันมีความเชื่อมีสิ่งลี้ลับ แล้วก็มีความต่อเนื่องของคดี เรารู้สึกว่ามันเป็นนิยายที่ลงรายละเอียด detail เยอะมากๆ เรื่องนี้จะมีหลายตอนหน่อยนะคะ เพราะว่ารายละเอียดเยอะ เราไม่อยากจะข้ามสักรายละเอียดเลย เพราะมันสนุกมากๆ อยากให้ทุกคนเหมือนได้สืบคดีไปด้วยกัน เรื่องนี้น่าติดตาม อยากให้ทุกคนชอบมันแล้วก็ติดตามไปยันจบเลย ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้เราทำเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วก็ไปเริ่มสปอยกันได้เลยค่ะ และสักพักหนึ่งสารวัตรก็เดินออกจากห้องไป และดารินก็รู้ว่าตอนนี้สารวัตรไปไหน สารวัตรไปที่ยิมข้างล่าง น่าจะไปเตะกระสอบทราย หรือไม่ก็ไปหาที่ระบายอยู่ เขารู้ว่าตอนนี้เขาไม่สามารถเข้าใกล้สารวัตรได้ เขากลัวว่าเขาจะได้ไปเป็นคู่ซ้อม และทุกคนในนั้นก็กลัวนะคะ เพราะรู้ว่าเวลาสิงหาโกรธ สิงหาจะต้องหาคู่ซ้อม และคู่ซ้อมจะต้องสะบักสะบอมแค่ไหน ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้สิงหาเลย เขาเลยนั่งคุยกับทูบไประหว่างที่กำลังพันแผลให้ทูบอยู่ เขาก็พยายามจะบอกทูบว่าไม่ต้องกลัวสิงหานะ ถึงแม้สิงหาจะดูดุไปบ้าง แต่สิงหาก็เป็นคนดี ใช่เขาก็คิดแบบนั้น คิดว่าสิงหาก็ดีแหละ ดาลีเลยถามอีกว่า แล้วเห็นว่าขนเสื้อผ้ามาจะไปนอนไหนหรอ หรือว่านอนที่นี่ ทูบก็พยายามจะส่ายหน้าบอกว่าเขาจะไม่นอนที่นี่เด็ดขาด ให้เขาไปนอนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ ดารินเลยพูดว่างั้นก็ไปนอนกับสิงหาสิ ลองขอสิงหาดู ทูบก็เลยบอกว่าสิงหาจะให้เขาไปนอนหรอ ไม่มีทางหรอก หรือว่าพี่จะให้เขาไปนอนด้วย ดารินรีบปฏิเสธว่าไม่ได้หรอก เขาต้องทำงานที่นี่ ไหนจะต้องออกไปชันสูตรอีก เขาพาทูบไปด้วยไม่ได้หรอก ทูบเองก็กลัวผี ส่วนเขาก็ต้องไปทำงานเกี่ยวกับศพ ทูบก็ได้แต่ถอนหายใจ ดารินเลยเสนอว่างานเอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวเขาจะสอน เขารู้ว่าสิงหาเป็นคนแบบไหน สิงหาเป็นคนแพ้ลูกอ้อนนะ ลองอ้อนขอไปนอนด้วยสิ อ้อนพูดจาหวานๆ สิงหายอมชัวร์ ทูบก็เลยบอกว่าไม่หรอก ถ้าเขาไปอ้อนแล้วโดนสิงหาด่ากลับมาจะทำยังไง ถ้าทำให้สิงหาโมโหหนักอีกจะทำยังไง ดารินก็เลยบอกว่าลองดูสักครั้งนาเขาเลยพาทูบไปหาสิงหา ทูบก็เลยงงว่าสิงหาไปไหน ทำไมต้องพาออกไปหาสิงหาด้วย ทำไมเราถึงไม่รอที่นี่ แต่ดารินไม่ได้หวังดีอะไรขนาดนั้น ที่เขาต้องการพาทูบไปหาสิงหาตอนนี้ เพราะว่าเขาต้องการช่วยเหลือตำรวจทั้งหลายที่กำลังเป็นคู่ซ้อมให้สิงหาอยู่ พอเขาไปถึงโรงยิม เขาก็เลยบอกความจริงกับทูบว่าขอโทษนะที่เขาต้องทำแบบนี้ จริงๆแล้วเขาอยากให้ทูบมาเป็นคู่ซ้อมให้กับสิงหา เพราะตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้สิงหาแล้ว พาสิงหาออกไปจากโรงยิมนี้ที เขาเลยผลักทูบไปหาสิงหา พอสิงหาเห็นทูบก็เลยหันมาถามทูบว่ามาทำไมออกไป ทูบก็ตะกึกตะกักจะเอาไงต่อดี จะถอยหลังหรือเดินหน้า แต่พี่ดารินบอกให้เขามาเป็นคู่ซ้อมให้เขาต้องยอมสินะเขาเลยบอกไปว่าเขามาเป็นคู่ซ้อมให้สิงหาก็ทำหน้างงแต่พอเห็นทูบทำหน้าอย่างนั้นก็เลยบอกให้ทูบไปใส่นวมแล้วก็ขึ้นไปรอเขาบนเวที <laughs> ตลกมากนะคะฉากนี้ทูบเป็นคู่ซ้อมให้กับสิงหาซึ่งน้องไม่เคยต่อยมวยมาก่อนก็คือโดนไป2หมัดกำเดาไหลเลยจนสิงหาต้องยอมถึงแม้สิงหาจะลดแรงกว่าครึ่งแล้วแต่ก็ยังเลือดกำเดาไหลอยู่แล้วพอเห็นน้องกำเดาไหลอย่างนี้ก็เลยพาน้องลงจากเวทีเขาเลยเลิกซ้อมมวยนะคะทุกคนในยิมต่างดีใจกันหมดว่าสารวัตรหยุดซ้อมแล้วพอลงมาข้างล่างสารวัตรก็ประคบจมูกให้แล้วก็ถามว่านี่มึงไม่เคยต่อยมวยเลยเหรอทุบก็เลยพลั้งพลูไปว่าเขาไม่เคยซ้อมมวยเขาไม่เคยต่อยตีกับใครแล้วเขาจะซ้อมมวยทำไมสารวัตรเลยถามว่าแล้วมึงมีเพื่อนบ้างหรือเปล่าเนี่ยทูบเลยเล่าให้ฟังตั้งแต่เด็กว่าเขาไม่เคยมีเพื่อนเลยสิงหาเลยถามว่าทำไมถึงไม่มีเพื่อนล่ะทูบเลยบอกว่าเขามีเพื่อนไม่ได้หรอกแต่ก่อนเขาก็มีเพื่อนแหละแต่เขาไม่สามารถแยกออกได้ว่าคนไหนคนคนไหนผีตอนเด็กเขาเลยชอบพูดคนเดียวเพื่อนพอเห็นเขาพูดคนเดียวก็นึกว่าเขาเป็นบ้าทุกคนเลยพยายามจะเฟดตัวหนีพยายามจะออกห่างจากเขาแล้วก็ผลักไสเขาออกมาและตั้งแต่ตอนนั้นเขารู้สึกแย่เขาเลยออกมาอยู่คนเดียวเขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวบ่อยๆจนมันเกิดเป็นความเคยชินไม่ทำให้เขาไม่มีทักษะในการเข้าหาคนไม่รู้ว่าจะเข้าหายังไงแต่เราก็ยังถามต่ออีกว่าแล้วเวลาทำงานแหละแล้วตอนนี้ล่ะมึงมีเพื่อนหรือเปล่าทุกก็เล่าแบบละเอียดเลยเล่าเยอะมากๆนะคะเขาไม่เคยเล่าเรื่องตัวเองให้ใครฟังแล้วก็ไม่เคยพูดกับใครนานขนาดนี้มาก่อนแต่ครั้งนี้เขาได้พรั่งพรูเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตเขาให้กับสิงหาฟังแต่เขาคิดว่าเวลาเขาได้อยู่ใกล้สิงหาได้พูดคุยกับสิงหาเหมือนเขาอุ่นใจมากขึ้นเขาก็เลยพูดเรื่องราวทั้งหมดไปนะคะหลังจากที่เขาพูดคุยกันเสร็จสิงหาเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปอาบน้ำและจะกลับบ้านกันทูบเลยถามขึ้นไปว่าแล้วจะให้เขานอนไหนสิงหาก็พูดออกไปชิวๆว่าก็นอนที่ห้องพักที่นี่ก่อนไง ทูบก็รีบส่ายหน้าปฏิเสธและพูดว่าให้ผมไปนอนกับสารวัตรได้ไหมนอนข้างนอกก็ได้นอนที่ไหนก็ได้ถ้าเอาเขาไปอยู่ด้วยเขาล้างจานเป็นเขาทำความสะอาดบ้านเก่งนะเขาจะทำทุกอย่างตามที่สิงหาบอกเลยนะเขาเลยอ้อนตามที่ดารินสอนมาซึ่งตอนที่เขาอ้อนไปด้วยเขาไม่กล้ามองหน้าสิงหาได้แต่ก้มหน้าพูดน้ำเสียงอ่อนๆหลังจากที่พูดจบเขาก็เงยหน้ามองสิงหาว่าสิงหาจะดุเขาหรือเปล่าจะปฏิเสธเขาไหมแต่ผิดคาดสิงหาตอบว่าได้สิแต่มีข้อแม้นะถ้ามึงทำตัวน่ารำคาญแม้แต่ครั้งเดียวกูจะไล่มึงมานอนที่นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่กูอยากขอก็คือมึงห้ามให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องผีสางอะไรเหมือนที่เล่าให้กูฟังก็พอเล่าไปตามที่มึงเคยเล่าให้กูฟังแต่ห้ามเล่าเรื่องลี้ลับอะไรทั้งนั้นให้กับคิงฟังทูบก็รีบพยักหน้ารับแล้วก็ถามย้ำๆไปว่าจริงเหรอสารวัตรให้ผมอยู่ด้วยใช่ไหม สารวัตรก็เลยบอกว่าได้สิเราลืมเล่าไปช็อตหนึ่งนะคะก็คือช็อตที่เขาเปลี่ยนชื่อเรียกกันแล้วตอนนี้ทูบเรียกสารวัตรว่าพี่สิงห์แล้วนะคะหลังจากที่ทูบได้ตามที่ขอแล้วสิงหาเลยขอตัวไปอาบน้ำและให้ทูบนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนส่วนตัวทูบนั่งรออยู่หน้าห้องน้ำเขาก็นั่งรอสิงหาอยู่หน้าห้องน้ำแต่ผ่านไปสักพักหนึ่งเหมือนเขาเหลือบเห็นผีตนหนึ่งอยู่ในโรงยิมแห่งนี้และผีตนนั้นเป็นผู้หญิงกำลังจ้องมองมาที่เขาเขาพยายามจะรวบรวมสติไม่หันไปมองไม่หันไปสบตาเขารู้ว่าถ้าผีตัวนั้นเห็นเขาจะต้องเข้ามาทำร้ายเขาแน่แต่ผีตนนี้เหมือนจะไม่ใช่ผีธรรมดาแต่เป็นผีที่มีฤทธิ์เดชพุ่งเข้ามาหาเขาพยายามจะทำร้ายเขาตอนนี้เขากลัวมากเขาพยายามจะก้มหน้าเอามือปิดหูแต่ผีตัวนั้นก็พยายามหลอกหลอนเขาตะโกนใส่หูเขาจนเขาทรุดลงไปนั่งกับพื้นตอนนี้เขาทำตัวไม่ถูกเลยไม่รู้จะทำยังไงต่อดีเขากลัวมากในใจภาวนาให้สารวัตรออกมาให้เร็วที่สุดสักพักหนึ่งสารวัตรก็เดินออกมาตกใจมากที่เห็นสภาพของทูบแบบนี้ก็เลยเข้าไปหาทูบถามทูบว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรตอนนี้ทูบเอาแต่กอดตัวเองร้องไห้สารวัตรเลยเข้าไปสวมกอดทูบกลัวมากเขาโผล่เข้าไปกอดสารวัตรสิงหาก็ปลอบเขาจนทูบอาการดีขึ้นเขาเลยพาทูบเดินออกมาจากตรงนี้แล้วก็พากลับไปที่โรงพักระหว่างที่อยู่ทางเดินเขาถามทูบว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้เขาฟังได้ไหมเขาเลยเล่านะคะว่าเขาเจอผีตนหนึ่งเขาคิดว่าผีตัวนี้ไม่ใช่ผีที่นี่เขาคิดว่าน่าจะตามเขามาจากวัดสารวัตรก็นิ่งฟังไปเขาเริ่มเชื่อแล้วว่าทูบมองเห็นผีจริงๆแล้วทูบก็นึกขึ้นได้ว่าผีตนที่เจอที่วัดเนี่ยเหมือนต้องการจะสื่อสารอะไรให้เขารับรู้เขาเลยบอกกับสิงหาว่าพี่สิงห์ช่วยหาให้หน่อยได้ไหมว่ามีคดีรถชนอยู่ที่นั่นหรือเปล่าผมรู้สึกว่าผีตนนั้นพยายามจะบอกอะไรกับผมเหมือนเขามีเรื่องที่ยังค้างคาอยู่มันทำให้เขาไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ช่วยหน่อยได้ไหมครับสิงหาก็พยักหน้าตอบรับจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะช่วยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่คดีของเขาแค่คดีที่เขาทำอยู่มันก็เยอะมากพอแล้วแต่เขาแค่อยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเขาอยากจะรู้ว่าสิ่งที่ทูบพูดอ่ะมันเป็นจริงหรือเปล่าพอเขากลับมาถึงห้องเขาเลยเรียกหมวดเข้มเข้ามาหาบอกให้หมวดเข้มดูคดีนี้ให้หน่อยเขาก็บอกลักษณะตามที่ทูบบอกเคยเกิดคดีขึ้นแถวนั้นหรือเปล่าช่วยไปหาให้หน่อยหมวดเข้มก็หายไปสักพักกลับเข้ามาพร้อมกับแฟ้มคดีถามสิงหาว่าสวัสดิ์รู้ได้ไงครับว่ามีคดีแบบนี้เกิดขึ้นแล้วรู้ยันบาดแผลว่าเกิดตรงไหนบ้างนี่สารวัตรรู้ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอครับไปรู้มาจากไหนคดีนี้เกิดเมื่อต้นเดือนที่แล้วผมจำได้ว่าผมไม่ได้รายงานให้กับสารวัตรฟังนะสารวัตรก็นิ่งไปแล้วก็อ่านแฟ้มคดีสิ่งที่ทูบพูดมันเป็นจริงทุกอย่างเลยลักษณะการตายแล้วก็บาดแผลตามร่างกายเป็นที่ทูบบอกทุกอย่างเขาเลยเริ่มเชื่อสิ่งที่ทูบบอกแล้วก็ถามกับบทเข้มไปว่าแล้วรถที่เกิดเหตุล่ะยังอยู่ไหม หมวดเข้มก็พยักหน้าตอบไปว่ายังอยู่ครับอยู่ที่โกดังหลังโรงพักนี่เองครับญาติไม่ได้เอากลับไปด้วยครับฝากไว้ที่นี่สารวัตรก็พยักหน้ารับรู้เขาเลยชวนทูบไปที่แห่งหนึ่งทูบพยายามถามสิงหาว่าจะพาเขาไปไหนตามเขามาเถอะจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากให้ทูบมาด้วยหรอกแต่มันเป็นเรื่องที่ทูบลงมาด้วยเขาเลยพาทูบไปที่โกดังพอไปถึงโกดังเขาก็หันมาพูดกับทูบว่าอย่าวอกแวกมองมาที่หลังเขามองมาที่เขาก็พอห้ามหันไปมองทางอื่นเขาเลยพาทูบไปที่โกดังที่เก็บของกลางแล้วพอมาถึงโกดังเขาเห็นสภาพทูบที่สั่นเทาคงจะเห็นวิญญาณเขาเลยหยิบผ้าเช็ดหน้ามาแล้วก็มาผูกปิดตาให้ทูบทูบก็รู้สึกถึงความเอาใจใส่พี่สิงห์กลัวว่าเขาจะกลัวเลยผ้าปิดตาให้เขาเขาประทับใจมากๆสารวัตรบอกให้ทูบยืนอยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขามาแล้วเขาก็เดินไปเพื่อจะไปดูรถมอเตอร์ไซคันนั้นหลังจากที่ค้นหาอะไรเสร็จเขาก็เจอตามที่บอกนะคะเขาเลยเปิดค้นดูรถว่าในรถมีเงินหรือเปล่าเพราะว่าทูบเคยบอกเขาว่าเงินรถเขาเลยคิดว่าเงินน่าจะอยู่ในมอเตอร์ไซคันนี้และเขาก็เจอเงินจริงๆเงินนี้มีเยอะพอสมควรเขาก็หยิบออกมาแล้วก็พาทูบออกไปพอออกมาได้เขาเลยเปิดตาให้กับทูบแล้วก็หยิบเงินให้ทูบดูบอกว่านี่ใช่ไหมที่ผีตัวนั้นต้องการตามหาทูบก็ตกใจมากไม่คิดว่าสารวัตรจะเชื่อเขาแล้วก็ช่วยเขาหาหลังจากที่หามาได้เขาก็พากันกลับเข้าไปนะคะแล้วก็เอาเงินให้หมวดเข้มไปส่งให้ญาติและเขาก็กลับมาที่ห้องทำงานและคิงก็เดินเข้ามาหาเขาบอกว่าต้องการสอบสวนทูบตอนนี้เขาเลยพาทูบไปที่ห้องสอบสวนนะคะสารวัตรก็ตามขึ้นมาดูด้วยตอนนี้ทูบอยู่กับคิงในห้องสอบสวนส่วนสารวัตรนั่งดูอีกห้องหนึ่งสิงหาก็นั่งดูเขาอยากรู้ว่าทูบจะพูดอะไรจะตอบคำถามแบบไหนและอยากรู้ด้วยว่าคิงจะถามคำถามแบบไหนมันก็เป็นตามที่คาดนะคะคิงก็ถามเหมือนที่เขาเคยถามทูบก็ตอบเหมือนเดิมไม่ว่าคิงจะซอกแซกถามแค่ไหนทูบก็ยังตอบเหมือนเดิมตอนนี้คิงโมโหมากเขาไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ทูบพูดแต่ทูบก็ยังเอาแต่ตอบเหมือนเดิมเขาเลยพูดว่าก็เห็นอยู่ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจะให้เขาเป็นคนร้ายอยู่ได้ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้หลักฐานก็คาตาอยู่ว่าผมไม่ได้เป็นคนทำไม่มีอะไรเชื่อมโยงมาถึงผมได้เลยเขาพยายามจะพูดให้คิงเชื่อตอนนี้ก็หมดเวลาสอบสวนหลังจากหมดเวลาสอบสวนสิงหาก็เดินเข้าไปในห้องเลยแล้วก็พาทูบออกมาแต่คิงไม่ยอมนะคะเจ้าทูบไปไหนเขายังสอบปากคำไม่เสร็จสิงหาเลยตอบไปว่าจะสอบสวนอะไรนักหนาไม่ว่ามึงจะถามอีกกี่รอบทูบก็ตอบเหมือนเดิมมึงจะเอายังไงมึงจะให้ทูบเป็นผู้ต้องหาได้เลยใช่ไหมถ้ามึงอยากรู้อะไรก็ไปอ่านแฟ้มสำนวนคดีกูรวบรวมข้อมูลมาให้มึงหมดแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรการันตีว่าทูบเป็นคนทำหลักฐานไม่ได้บ่งชี้มาที่ตัวทูบถ้ามึงอยากรู้อะไรอีกก็ไปอ่านเอาหมดเวลาของมึงแล้วเขาพยายามจะพาทูบออกมาแต่คิงก็คัดค้านเขาทำทุกวิถีทางเขาก็แต่พูดว่ามึงไม่สามารถเอาไปไหนได้แต่สิงหาไม่ยอมเขาก็ออกโรงปกป้องบอกว่านี่มันเกิน48ชั่วโมงแล้วตามกฎหมายถ้าไม่มีหลักฐานเอาผิดภายใน48ชั่วโมงผู้ต้องสงสัยก็กลายเป็นผู้บริสุทธิ์มึงไม่มีสิทธิ์มาจับกุมเขาไว้หลังจากพูดจบเขาก็พาทูบออกมา ตอนนี้คิงโกรธมากเขาโดนสารวัตรด่าเยอะมากๆคือด่าเยอะกว่าที่เราพูดอีกนะคะคือหลายเรื่องมากๆตั้งแต่เรื่องที่คิงชอบใช้อำนาจโดยทางมิชอบชอบใช้อำนาจกดขี่เขาสิงหาพยายามจะย้ำกับคิงว่าเขาเป็นสารวัตรที่นี่คือที่ของเขาคุณไม่มีสิทธิ์มาออกคำสั่งเขาและสิงหาก็พาทูปไปที่บ้านพอมาถึงบ้านทูปดีใจมากเขาไม่เคยไปค้างอ้างแรมที่ไหนเลยนี่เป็นครั้งแรกที่เขามานอนที่อื่นนอกจากบ้านนอกจากวัดครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขามานอนกับคนอื่นเขารู้สึกตื่นเต้นนะคะเหมือนการมาเข้าค่ายพอเขาเปิดเข้าไปในบ้านปุ๊บสิ่งที่เขาคิดมันดับสลายหมดเลยคือก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เข้ามาในบ้านคืออยู่ข้างนอกแต่พอเขาเข้ามาจริงๆบ้านนี้รกมากๆเอกสารกองเต็มไปหมดจานก็ไม่ล้างตามพื้นก็มีแต่ขวดเบียร์สารวัตรก็หันมาพูดกับเขาว่านอนได้เลยทำตัวตามสบายข้าวอะไรก็กินได้หมดมึงนอนอยู่โซฟาแล้วกันห้ามขึ้นไปชั้นบนทำอะไรข้างล่างก็ได้แต่ห้ามขึ้นไปชั้นบนกูจะขึ้นไปทำงานแล้วจะขึ้นไปพักผ่อนสักหน่อยมึงก็อยู่ตรงนี้แหละอยากทำอะไรก็เชิญเขาก็เดินขึ้นไปบนบ้านชั้น2นะคะเราจะตัดมาฝั่งทูบบ้างทูบพอเห็นสภาพแบบนั้นเขาเคยบอกกับสิงหาว่าเขาจะดูแลบ้านเขาจะปฏิบัติสิงหาอย่างดีเขาเลยเริ่มกระบวนการทำความสะอาดบ้านเขาก็ทำทุกอย่างตั้งแต่ล้างจานเก็บขยะถูบ้านคือเขาทำทุกอย่างเลยเขาเป็นคนที่สะอาดมากๆนะคะหลังจากทำเสร็จก็หมดแรงเลยเขาทำความสะอาดเกือบ1ชั่วโมงเลยสักพักหนึ่งสารวัตรก็เดินลงมาก็ตกใจกับภาพที่เห็นบ้านเขาสะอาดมากแต่เขาแค่พูดลอยๆว่านี่มึงทำความสะอาดเหรอก็ดีเหมือนกันสารวัตรก็เดินไปหยิบน้ำและกำลังจะเดินขึ้นไปแต่ทูบกระทักขึ้นก่อนถามว่าสารวัตรอยากกินข้าวไหมเดี๋ยวผมจะทำกับข้าวให้กินหรือว่าอยากได้กาแฟหรือเปล่าแต่สารวัตรก็หันมาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเขาไม่อยากกินตอนนี้เขาจะทำงานห้ามยุ่งกับเขาแล้วเขาก็เดินขึ้นไปในห้องเลยตัดไปที่สารวัตรบ้างตอนนี้สารวัตรกำลังทำงานอย่างเคร่งเครียดมากๆกำลังอ่านสำนวนคดีเก่าๆอยู่แล้วก็ข้อมูลที่เขาได้มาใหม่เขาก็โทรไปสั่งงานลูกน้องโทรไปสั่งงานหมวดเข้มบ้างโทรไปสั่งงานนายตำรวจคนอื่นๆบ้างและสิ่งที่เขาจะทำต่อไปนี้ก็คือการติดต่อกับกรมราชทัณฑ์เพื่อเข้าไปคุยกับผู้ร้ายที่เคยก่อคดีนี้เมื่อ15ปีที่แล้วหลังจากติดต่อทางกรมราชทัณฑ์ได้เขาก็เลยนัดแนะวันเวลาว่าจะเข้าไปวันไหนหลังจากวางสายเสร็จก็มีเบอร์แปลกโทรมาหาเขาเขาก็กดรับนะคะและคนที่โทรมาก็คือคิงนั่นเองคือตอนแรกเขาไม่รู้ว่าใครโทรมาเขาก็พูดแบบสุภาพมากๆว่าฮัลโหลครับฝั่งนั้นก็พูดแซะมาว่าพูดเพราะก็เป็นด้วยนี่ตอนนี้สารวัตรหัวเสียมากถามกลับไปว่ามีอะไรถ้ามีอะไรแล้วแค่นี้แหละทางคิงพยายามจะพูดดีกับสารวัตรแต่สารวัตรไม่อยากคุยด้วยเขารู้ว่าคิงเป็นคนแบบไหนเขาไม่อยากจะเสวนากับคิงแต่สิ่งที่คิงอยากรู้ก็คือสารวัตรเอาผู้ต้องหาไปไว้ไหนเอาเด็กนั่นไปไว้ไหน เขาเลยบอกว่าทำไมกูจะไปไว้ไหนก็เรื่องของกูคิงก็เลยถามมาว่าอย่าบอกนะว่ามึงเอาเขาอย่าบอกนะว่ามึงเอาเด็กนั่นไปอยู่บ้านด้วยเพนท์เฮาส์หอพักก็มีทำไมมึงไม่เอาไปฝากเอาไปอยู่ด้วยทำไมฮะสิงหาหัวเสียมากทำไมคิงต้องพูดจาแบบนี้กับเขาพูดเหมือนกำลังออกคำสั่งเขาอยู่เขาก็เลยพูดไปว่านี่มึงต้องการอะไรกันแน่แล้วไม่ต้องใช้น้ำเสียงแบบนี้กับกูกูไม่ใช่ลูกน้องของมึงตอนนี้คิงก็ยิ่งโมโหนะคะเขาบอกว่าทำไมกูจะพูดกับมึงไม่ได้มึงแค่ตอบกูมาว่าเอามันไปอยู่บ้านด้วยทำไมสิงหาเลยตอบไปว่าแล้วมึงเป็นใครทำไมกูต้องตอบมึงด้วยคิงเลยตอบว่าก็เป็นคนที่เคยเอากันไงสิงหาพอได้ยินประโยคนี้เขาเลยตอบไปว่ามีอะไรอยากถามอีกไหมถ้าไม่มีก็แค่นี้แหละเขากำลังจะกดตัดสายแต่คิงก็พูดแทรกขึ้นมาว่าที่มึงเอามันไปอยู่บ้านด้วยมึงจะเอากับมันใช่ไหมฮะตอบกูมาเดี๋ยวนี้สวัสดิ์ไม่สนใจกดตัดสายไปเลยนะคะและเราก็เพิ่งรู้ว่าคิงกับสิงหาเขามี something กันครั้งนี้ที่คิงโทรมาคือคิงเขาอยากรู้ว่าสิงหาพาเด็กนั่นไปไว้ไหนและครั้งนี้ที่เขากลับมาช่วยคดีเขาต้องการอยากจะช่วยจริงๆเขาอยากจะแก้ตัวจากครั้งที่แล้วที่เขาทำสารวัตรเดือดร้อนครั้งนี้เขาเลยอยากมาช่วยแต่สารวัตรไม่ต้องการนะคะเขาไม่ต้องการให้คิงมาช่วยคิงมาช่วยเหมือนมาสร้างปัญหาให้เขาเหมือนทำให้เขามาทำงานลำบากแต่การที่คิงทำแบบนี้เพราะว่าคิงอยากจะเข้าใกล้สารวัตรนั่นเองนะคะเรื่องนี้คือแซ่บมากๆและเราก็เพิ่งรู้ว่าสารวัตรเป็นนายเอกเชื่อมาตลอดว่าสารวัตรเป็นพระเอกแต่ว่าก็มีความเข้ากันได้อยู่นะคะเราจะตัดไปสถานที่เกิดเหตุบ้างนะคะตอนนี้สถานที่เกิดเหตุมีคนเข้ามาเยี่ยมเยียนนั่นก็คือเด็ก4คนที่กำลังเข้าไปถ่ายทำล่าท้าผีเด็ก4คนนี้ได้รับเมลมาจากคนคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนคลับของเขาส่งมาบอกว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งที่อยากให้ไปล่าท้าผีมากส่งประวัติของสถานที่แห่งนี้มาให้เขาเลยมาที่นี่พอเขาโพสต์ลงไปในเพจทุกคนให้ความสนใจมากๆเขาเลยมาไลฟ์สดณที่แห่งนี้ระหว่างที่ไลฟ์สดเขาก็พูดประวัติของสถานที่แห่งนี้ว่ามันมีความน่ากลัวยังไงบ้างแล้วก็เพิ่งเกิดเหตุฆาตกรรมณที่แห่งนี้ด้วยแล้วก็เล่าประวัติว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นป่าช้าเก่าเป็นป่าช้าศพไร้ญาติแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดหลายครั้งที่แห่งนี้เฮี้ยนมากๆเขาก็พูดผ่านไลฟ์สดต่างคนก็ต่างพูดดูสนุกสนานมากๆกำลังพูดลบหลู่สถานที่แห่งนี้อยู่เขาเดินสำรวจไปบอกว่าจะพาทุกคนเข้าไปดูณสถานที่แห่งนี้และเขาก็ยังบรรยายว่าเห็นไหมมันยังมีสายกั้นอยู่เลยแสดงว่าคดีเพิ่งเกิดเมื่อไม่นานเขาก็อธิบายสิ่งต่างๆที่เขาเจอและเขาก็ดันไปเจอตุ๊กตาตัวหนึ่งอันนี้เรียกว่าตุ๊กตาเสียกบาลนะคะเราไม่แน่ใจว่ามันลักษณะยังไงถ้าใครอยากรู้ก็สามารถ search อ่านได้ซึ่งเราไม่กล้า search เพราะเรากลัวมากนะคะเขาก็บรรยายลักษณะตุ๊กตาไว้เยอะมากๆและก็พูดถึงประวัติตุ๊กตาตัวนี้ด้วยตุ๊กตาตัวนี้มีไว้สำหรับการทำพิธีกรรมพิธีกรรมหนึ่งเวลาใครดวงไม่ดีเคราะห์ไม่ดีก็จะปั้นตุ๊กตาตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนในการปลดปล่อยสิ่งไม่ดีออกไปเขาก็บรรยายนะคะแต่พอเข้าไปเรื่อยๆหรือไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งไปหยิบตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมาแล้วก็ทักสิ่งรอบข้างที่เห็น เพื่อนๆก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วเขาพยายามจะห้ามคนชื่อจำว่าอย่าเลยมึงกลับเหอะกูรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วอากาศมันก็เริ่มเย็นตอนนี้เริ่มมีเสียงอีกากรีดร้องเสียงนกแสกอะไรเต็มไปหมดเลยตอนนี้เสียงมันร้องระงมมากเพื่อนๆรู้สึกว่าท่าไม่ค่อยดีแล้วพยายามจะห้ามจำแล้วก็ชวนจำกลับแต่จำไม่กลับนะคะจำเป็นคนที่ดื้อที่สุดในกลุ่มคนอื่นๆรู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วเขาก็เลยชวนกันกลับแต่จำบอกว่าถ้าใครกลัวก็กลับเข้ารถไปก่อนเขาจะถ่ายทำคนเดียวถ้าเราไม่รีบกอบโกยตัวนี้เราจะกอบโกยตอนไหนเพราะตอนนี้คนดูเยอะมากๆและคนก็คอมเมนต์มาเยอะและตอนนี้ยอดดูก็ทะลุเลยเขาเลยไม่อยากจะกลับตอนนี้เลยไล่เพื่อนให้กลับขึ้นรถไปก่อนเพื่อนๆก็กลัวนะคะเลยกลับขึ้นรถไปเหลือจำคนเดียวที่ยังอยู่ณสถานที่ตรงนั้นตอนนี้เขากำลังอ่านคอมเมนต์อยู่รู้สึกดีมากที่มีคนให้ความสนใจเยอะขนาดนี้แล้วก็มีคอมเมนต์นึงบอกว่าให้ไปหยิบตุ๊กตามาให้ดูหน่อยอยากเห็นชัดๆว่ามันเป็นลักษณะยังไงซึ่งเพื่อนก็ร้องห้ามแล้วว่าห้ามจับตุ๊กตาตัวนี้คือก่อนหน้าเนี่ยเขาโยนไปให้เพื่อนด้วยเพื่อนคอยเตือนเขาตลอดว่าอย่าทำแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้มันไม่ดีแต่จำจะบอกเสมอว่าเราเป็นรายการล่าท้าผีถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราจะเห็นผีหรอเขาทำแบบนี้เพื่อจะให้เห็นผีไงทุกคนอยากจะเห็นผีถ้าเราเห็นผีแม้แต่วิเดียวเนี่ยช่องเราต้องดังมากๆแน่เลยแล้วเราจะตัดมาตอนนี้หลังจากเขาอ่านคอมเมนต์เสร็จเขาเลยคิดว่าอยากจะทำอะไรแผลงๆสำรวจมองรอบๆเห็นธูปอยู่ดอกนึงเขาเลยไปหยิบธูปขึ้นมาแล้วก็จุดเพื่อจะเรียกวิญญาณการทำวิธีนี้มันคือการไหว้ผีเขาเลยทำสิ่งนี้นะคะและในคอมเมนต์ก็บอกให้เขาไปหยิบตุ๊กตาขึ้นมาเขาก็เผลอกำลังจะหยิบอีกรอบนึงแต่สักพักหนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดกรอกหูเขาซึ่งมันน่ากลัวมากตอนนี้เขาเริ่มไม่โอเคแล้วเพราะว่าเสียงมันใกล้มากและเสียงมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีคนมากรีดใส่หูเขาเขาเผลอทำโทรศัพท์ตกและกำลังจะคว้าโทรศัพท์แต่สิ่งที่เขาคว้าไม่ใช่โทรศัพท์นะคะแต่เป็นตุ๊กตาเสียกบาลเขาคว้ามันมาด้วยเราจะตัดไปบ้านของสิงหาบ้างตอนนี้สิงหานอนไม่หลับเลยเขาได้ยินเสียงกอกแกกตลอดเวลาเขาเลยเดินมาดูว่ามันเสียงอะไรพอเดินลงมาก็เห็นกับทูบที่กำลังทำอาหารอยู่แล้วเขาก็ทำสีหน้าไม่พอใจถามทูบว่านี่มึงกำลังทำอะไรเนี่ยทูบก็ตกใจเผลอทำมีดบาดมือด้วยเขาก็พูดไปว่าผมทำให้พี่ตื่นเหรอครับสิงหาเลยบอกว่าใช่นะสิมึงทำให้กูตื่นเนี่ยนี่ทำอะไรอยู่เขาเลยบอกว่าเขากำลังทำกับข้าวอยู่อยากจะทำอะไรตอบแทนบ้างเขาอยากจะทำอาหารให้กับสิงหากินแต่สิงหาก็เลยบอกว่าแค่มึงทำความสะอาดบ้านก็พอแล้วแต่ทูบตอบว่าไม่ครับการทำความสะอาดบ้านก็คือทำให้บ้านแต่ว่าทำอาหารเนี่ยก็ทำให้พี่น่ารักมากนะคะสิงหาเลยบอกให้ทูบไปทำแผลก่อนส่วนเขากำลังจะเดินมานั่งตรงโซฟาแต่สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกดออดเขาเลยเปิดประตูไปดูเห็นคิงกำลังยืนอยู่หน้าบ้านตะโกนเรียกเขาให้เขาออกไปเปิดแต่เขาไม่สนใจนะคะถามกลับไปว่ามึงมาทำอะไร แต่คิงตอบไปว่ามารับสิงไปทำงานด้วยสองคนนี้เขามี something กันนะคะแต่สิงหาไม่สนใจบอกว่ากูไม่ได้ขอให้มึงมาและกูไม่จำเป็นต้องเปิดบ้านให้มึงด้วยเขาไม่เปิดบ้านให้คิงเข้ามานะคะก็ปิดประตูเลยตอนนี้ทูบตกใจมากทำไมสิงหาไม่ให้คิงเข้ามาด้วยให้อยู่อย่างนั้นหรอเขาถามสิงหาไปแต่สิงหาบอกว่ามาทางไหนก็กลับทางนั้นสิเขาไม่ได้ขอร้องให้มาสักหน่อยเขาก็เดินกลับเข้าไปไล่ให้ทูบไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวด้วยกันแต่ทูบก็ยังไม่ไปไหนนะคะเขาก็ถือทัพพีอยู่อย่างนั้นสิงหาเลยบอกว่ามึงจะถือทัพพีอะไรนักหนาทูบเลยยิ้มให้ไปตอบว่าเขาจะตักข้าวให้สิงหากินเขาอยากทำอะไรเพื่อสิงหาบ้างเพื่อเป็นการตอบแทนที่สิงหาให้เขามาอยู่ด้วยสิงหาก็เอออตามไปนะคะทูบไปตักข้าวให้สิงหากินแล้วก็หากับข้าวมาให้สิงหาสิงหาก็ชิมนะคะอาหารรสชาติดีมากแต่สักพักหนึ่งเขาเลยโทรไปหาหมวดเข้มเพราะตอนนี้คิงโวยวายหนักมากเขาเลยโทรหมวดเข้มมารับคิงไปตอนนี้เขารำคาญมากเขาไม่มีทางจะเปิดประตูให้คิงแน่นอนเขาเลยโทรบอกหมวดเข้มให้มารับคิงไปแต่หมวดเข้มบอกว่าเห็นว่านักสืบคิงจะเอาเอกสารไปให้นะครับพอดีมีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีสิงหาเลยถามว่ามันมีความคืบหน้าอะไรบ้างหมวดเข้มเลยบอกว่าเมื่อกลางดึกมีเด็กกลุ่มหนึ่งเข้าไปสถานที่เกิดเหตุครับเห็นบอกว่าเข้าไปถ่ายทำล่าท้าผีสิงหาก็รับฟังและบอกให้หมวดเข้มมารับคิงกลับไปด้วยหลังจากวางสายเขาก็มานั่งกินข้าวและเขาก็ให้ทูบมานั่งกินข้าวด้วยตอนแรกเขาให้ทูบไปอาบน้ำแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วอยากให้ทูบมากินข้าวด้วยกันเพราะมันกำลังร้อนๆอยู่ทูบก็ดีใจมากๆตอนนี้สิงหาดูจะอ่อนโยนกับเขามากขึ้นเขาก็นั่งกินข้าวกันไปโมเมนต์น่ารักคู่นี้จะมีโมเมนต์เล็กๆน้อยๆไม่ได้หวานฉ่ำขนาดนั้นนะคะและหลังจากกินข้าวเสร็จเขาก็พากันไปที่สถานีตำรวจพอไปถึงก็พบกับเด็ก4คนเขาเลยเข้าไปถามว่าทำไมถึงไปที่เกิดเหตุนั้นและไปได้ยังไงเด็กกลุ่มนั้นก็ตอบแค่ว่าเขาแค่ต้องการไปทำคอนเทนต์เฉยๆไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรขนาดนั้นเขาก็ถามจี้คนชื่อจำนะคะและเหมือนคนชื่อจำจะไม่พอใจที่สิงหาเอาแต่ถามเรื่องเดิมๆรู้สึกรำคาญและโมโหด้วยตอนนี้มันหงุดหงิดหลายอย่างทั้งเรื่องที่ป่าช้านั้นแถมสิงหาก็ยังเอาแต่ถามคำถามเดิมๆเอาแต่ว่าเขาเอาแต่สอนเขาจำโมโหมากก็เลยลุกออกไปข้างนอกเลยสิงหาก็รู้ว่าเด็กคนนี้ไม่พอใจและก็รู้ด้วยว่าเด็กคนนี้น่าจะหัวรั้นน่าดูเขาก็ไม่สนใจนะก็ยังถามเด็กคนอื่นต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเล่ามาตั้งแต่แรกเลยและเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่าและได้แตะต้องอะไรในนั้นหรือเปล่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเลยบอกว่าก็หยิบตุ๊กตาตัวหนึ่งครับเห็นจำบอกว่ามันเป็นตุ๊กตาเสกบาลเขาก็เล่าไปคร่าวๆนะคะสิงหาเขาคอยเก็บข้อมูลหลังจากถามจนพอใจแล้วเขาเลยบอกให้หมวดเข้มให้ดำเนินคดีกับเด็กๆพวกนี้ต่อเพราะว่ามันมีความผิดที่บุกรุกสถานที่และเขาก็เดินกลับไปที่ห้องของตัวเองพอกลับเข้าไปถึงห้องก็เห็นทูบกำลังนั่งวาดรูปอยู่ตอนนี้เขาใช้ทูบสเก็ตภาพผีที่เคยเห็นมาตอนเด็กเป็นผีเมื่อ20ปีที่แล้วที่เขาเคยเล่ากับสิงหาฟัง และตอนนี้ทูบกำลังจะวาดรูปอยู่แต่สักพักหนึ่งสารวัตรก็เปิดประตูเข้ามาเขาก็ดูออกว่าตอนนี้สารวัตรกำลังเครียดอยู่เพราะสีหน้าดูเคร่งเครียดมากๆแต่สายตาเขาดันเหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่หน้าห้องสอบสวนนั่นก็คือจำนะคะที่ออกมาจากนอกห้องสืบสวนตอนนี้คิงเข้าไปสืบสวนเด็กๆต่อแล้วแต่เขาไม่ได้เห็นแค่เด็กคนนั้นดันเห็นผีที่ขี่คอเด็กคนนั้นอยู่เขาเลยถามสารวัตรว่าเด็กพวกนี้ใช่ไหมคือเด็กที่เข้าไปในสถานที่แห่งนั้นแล้วเขาได้หยิบอะไรออกมาหรือเปล่าผมเห็นสิงหาก็มองหน้าทูบเลยบอกว่าเห็นเด็กพวกนั้นบอกว่าเห็นตุ๊กตาเสกบาลแต่ไม่ได้บอกว่าหยิบมาด้วยนะทูบเลยบอกว่าเด็กพวกนั้นหยิบมาสิงหาเลยรีบเดินออกไปตรงไปหาเด็กพวกนั้นแล้วเอาแต่ถามว่าได้หยิบอะไรมาไหมตอบเด็กทั้ง4คนอึ้งหมดเลยเขากำลังแปลกใจว่าสิงหาพูดอะไรคิงก็เหมือนกันนายสิงหาบอกว่ามีธุระต้องออกไปทำต่อแล้วทำไมถึงกลับเข้ามาอีกแต่สิงหาไม่ฟังใครเลยเอาแต่ถามจี้แล้วก็กระชากคอเสื้อเด็กคนหนึ่งขึ้นมาถามว่าได้หยิบอะไรมาไหมได้หยิบของกลางอะไรมาหรือเปล่าเด็กทั้ง4คนไม่มีใครตอบเลยสิงหาเลยค้นตัวทุกคนจนไปเจอตุ๊กตาในกระเป๋าของจำจำก็ตกใจมากเอาแต่ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้หยิบมาด้วยนะเขาไม่ได้หยิบมาด้วยแต่หลักฐานมันคาตาสิงหาเลยผลักเด็กคนนั้นล้มลงไปแล้วก็เอาของกลางให้กับหมวดเข้มเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีและเขาก็พาทูบออกไปตอนนี้ทูบอึ้งกับสถานการณ์มากและผีตัวนั้นก็หันมาพูดกับเขาด้วยผีตนที่ตามเด็กคนนี้มาก็คือผีที่เขาเคยเห็นหน้าบ้านของผู้ต้องหาคนนั้นที่เขาได้ไปกับสารวัตรเขาเลยแปลกใจว่าทำไมผีตนนี้ถึงตามเด็กคนนี้แล้วตุ๊กตาเสียกบาลมันต้องเกี่ยวข้องกับคดีแห่งนี้แน่ๆและผีตัวนั้นยังไปที่บ้านของผู้ตายอีกเขาเลยคิดว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆและผีตัวนั้นยังพูดถึงเรื่องแม่ซื้ออีกด้วยเขาเลยคิดว่ามันต้องเชื่อมโยงกันแน่ๆและเราจะตัดไปตอนที่เขาอยู่ในรถกันเลยตอนนี้สิงหากำลังขับรถไปที่เรือนจำเพื่อจะไปสอบปากคำคนที่เคยเป็นผู้ร้ายคดีแห่งนี้ระหว่างที่เขาขับรถไปเขาเลยถามทูบว่าเป็นอะไรทำไมมีสีหน้าไม่ค่อยดีตอนนี้สีหน้าของทูบคือบ่งบอกเลยว่าเจอเหตุการณ์ไม่ดีมาเขาเลยถามทูบทูบเลยอธิบายให้เขาฟังว่าเขาเจออะไรมาบ้างเขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้วเขาเห็นผีตัวนั้นตนที่ตามเด็กสี่คนนั้นมาสิงหาเลยถามว่าผีตนไหนใช่คนไม่เคยเจอตอนเด็กๆหรือเปล่าทูบเลยปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ผีตนนี้เราเคยเห็นที่บ้านของผู้ตายคนนั้นที่เราไปด้วยกันผู้ตายที่เขาไปลงพื้นที่ที่บ้านเนี่ยชื่อว่าแก้วนะคะเราจะเรียกว่าแก้วแล้วกันเขาเลยบอกไปว่าผีตนนี้อยู่บ้านแก้วตอนที่ไปบ้านแก้วเขาเห็นผีตนนี้สิงหาเลยถามว่าทูบต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ทูบเลยบอกว่าคุณรู้จักเรื่องแม่ซื้อหรือเปล่าสิงหาก็ส่ายหน้านะคะเขาไม่รู้อะไรเลยทูบเลยอธิบายว่าความเชื่อเรื่องแม่ซื้อแต่ละภาคจะไม่เหมือนกันส่วนความเชื่อที่เขาได้รู้มาก็คือแม่ซื้อเป็นผีหรือเทวดาที่คอยเลี้ยงเด็กคอยเล่นกับเด็กตอนเล็กๆพอโตขึ้นมาหน่อยรู้เรื่องขึ้นมาหน่อยเขาจะทำพิธีแยกลูกผีลูกคนทำให้เด็กไม่เห็นแม่ซื้อสิงหาก็ยังไม่เข้าใจสิ่งที่ทูบกำลังบอกทูบเลยบอกว่า เรื่องแม่ซื้อมันก็จะมีความเชื่ออีกแบบนึงและมันจะมีพิธีกรรมอีกแบบนึงและผีที่เขาเห็นเป็นแม่ซื้อมีชื่อด้วยนะคะแต่เราจำไม่ได้และแม่ซื้อคนนี้เป็นคนที่ดูแลเด็กที่เกิดวันเสาร์และแม่ซื้อมีทั้งหมด7คนตามวันเกิดเลยมีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มีครบ7วันเลยแล้วก็มีชื่อเรียกของแต่ละวันด้วยซึ่งผีที่เขาเจอเป็นแม่ซื้อประจำวันเสาร์เขาเลยอยากรู้ว่าคนชื่อแก้วเกิดวันที่เท่าไหร่สารวัตรเลยให้ทูบหยิบแฟ้มคดีขึ้นมาเล่มหนึ่งใกล้เปิดดูไปชื่อหน้าของคนชื่อแก้วเขาก็เปิดดูและให้ทูบดูว่าคนนั้นเกิดวันที่เท่าไหร่และตายวันที่เท่าไหร่เขาเกิดวันเสาร์นะคะแล้วก็ตายวันเสาร์ด้วยเรื่องราวมันก็เลยเชื่อมโยงกันเขาเลยโทรไปหาคิงบอกให้คิงไปบ้านของคนทั้ง7คนเพื่อไปหาตุ๊กตาเสียกบาลเขาอยากรู้ว่าสิ่งที่ทูบสันนิษฐานมันเป็นจริงหรือเปล่ามันจะเกี่ยวกับการทำพิธีกรรมหรือเปล่าทูบและสารวัตรคิดว่าผู้ร้ายเลือกคนจากวันเกิดหรือเปล่าเขาเลยให้คิงไปลงพื้นที่ให้ไปดูว่ามีตุ๊กตาเสียกบาลหรือเปล่าตอนแรกคิงก็ไม่เข้าใจนะคะแต่สารวัตรบอกว่าเดี๋ยวเขาจะอธิบายทีหลังเองเรื่องนี้มันเกี่ยวกับคดีโดยตรงเลยและหลังจากวางสายเสร็จเขาก็หันมาหาทูบบอยทูบดูแฟ้มคดีคนต่อไปซิให้ดูว่าแต่ละคนเกิดวันไหนบ้างและมันก็เป็นไปตามคาดนะคะคือทั้ง7คนนี้เกิดคนละวันหมดเลยมันก็ตรงตามที่พวกเขาคาดคะเนนะคะ